องค์การอนามัยโลกเตือนให้จีนดำเนินการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไข้หวัดนก เอช ไฟว์ เอ็น ซิกซ์ ที่ล่าสุดพบผู้ติดเชื้อแล้ว ห้า ราย ในจำนวนนี้มี สอง รายที่เสียชีวิต จึงจำเป็นต้องมีการสืบสวนโรคโดยด่วน เพื่อทำความเข้าใจความเสี่ยง และการแพร่เชื้อจากสัตว์สู่คน เนื่องจากมีอัตราการเสียชีวิตในระดับสูง ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนกังวลว่า ไวรัสอาจกลายพันธุ์จนสามารถแพร่ระบาดระหว่างคนสู่คน และกลายเป็นไวรัสที่ส่งผลให้เกิดการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ได้อีก ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเผยเหตุภูเขาไฟใต้ทะเลทางตอนใต้ของประเทศตองกาปะทุไม่กระทบประเทศไทย โดยเหตุการณ์ดังกล่าวได้ก่อให้เกิดคลื่นสึนามิถึงประเทศที่มีรอบแนวมหาสมุทรแปซิฟิกหลายประเทศอาทิ อเมริกันซามัว นิวซีแลนด์ เปรู ชิลี สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น ซึ่งมีคลื่นสูงประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร อย่างไรก็ตาม จุดที่ภูเขาไฟปะทุ ห่างจากชายฝั่งของประเทศไทยบริเวณจังหวัดนราธิวาสประมาณ เก้าพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อไทย แต่ก็ได้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์จากทุ่นตรวจวัดสึนามิ และข้อมูลจากต่างประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บรรยากาศการเลือกตั้งซ่อมสสจังหวัดสงขลาและชุมพรคึกคัก ประชาชนเดินทางไปใช้สิทธิ์ตั้งแต่เช้า ด้านเจ้าหน้าที่พบผู้กระทำผิดเกี่ยวกับกฎหมายการเลือกตั้งแล้ว ห้า ราย โดยเป็นการใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพในคูหา ขณะลงคะแนนเลือกตั้งซ่อมสสชุมพร ซึ่งได้นำส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป คณะกรรมาธิการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎร เรียกเลขาธิการปปส ตำรวจ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ชี้แจงด่วนในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ กรณีการตีความกัญชาตามกฎหมายยาเสพติด หลังเป็นประเด็นถกเถียงในสังคม เผย อาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าเข้าร่วมด้วย เตรียมประสานน้าแอดคาราบาวร่วมถก ชี้เจ้าหน้าที่รัฐต้องตามกฎหมายให้ทัน เพื่อให้สามารถนำกัญชามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ และเป็นพืชเศรษฐกิจได้ TWITTER ของกรมสรรพากรถูกแฮกเกอร์ขโมยบัญชี โดยมีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ ชื่อบัญชี และข้อความ ขณะที่ก่อนหน้านี้ กรมสรรพากรมีแนวคิดจะจัดเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซีที่ต้องจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการ โดยไม่หักรายการที่ขาดทุน ทำให้มีการตั้งข้อสังเกตถึงการแฮ็กบัญชีครั้งนี้ ว่าอาจมีความเชื่อมโยงกับประเด็นการจัดเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซีหรือไม่